เพราะจะยิ่งทำให้ชาวนาเดือดร้อนเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
ตุลาเรียบร้อย
ชาวนาคนหนึ่งลุกขึ้นระหว่างการเจรจาว่าผมมาเป็นเสื้อแดง เลือกคุณณัฐวุฒิมา ทุกเช้าต้องทะเลาะกับลูกทะเลาะกับเมียเพราะไม่มีเงินใช้ ผมได้ยินข่าวว่ารัฐบาลจะคืนข้าว ผมยินดีรับคืนทั้งหมดของผมยี่สิบเอ็ดเกวียน ในเมื่อรัฐบาลพึ่งไม่ได้พี่น้องก็จะแย่แล้วผมจะเลือกพวกคุณมาทำไม ถ้าให้คืนมาวันนี้ผมจะเอาตาช่างมามาช่างเลย
อืม
นี่ฮะบอกผมเป็นคนเสื้อแดง
นี่
ครับ
คนนี้แหละฮะ
คนนี้แหละฮะ
พูดอยู่เนี่ย
มีเสียงไหมฮะ
มีเสียงไหมลองฟังดูหน่อยฮะ
แต่ว่าถ้าถ้า ทางชาวนาตัวแทน เดี๋ยว ไม่ไม่ใช่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวคุยคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุยทีละ
ติดตามมาโดยตลอดไม่ต้องไปอ้างกกตหรอกครับกกตเขาบอกว่าให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ของกกตนะครับ
ใช่พี่วันนี้ต้องใช้งบกลางต้องขอใช้งบกลาง
งบกลางใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
กลางงบกลาง
ผมจะตอบปัญหาชาวนาได้ไหมครับว่าจะจ่ายเมื่อไหร่
จ่ายเมื่อไหร่
ที่จ่ายมาเนี่ยผมไม่อยากทราบนะครับเพราะผมผมไม่ได้ทำช่วงนั้นผมทำช่วงธันวากับมกราครับ เนี่ย
จะถามว่าจะได้เงินเมื่อไหร่
ทีนี้ต่อนะต่อตรงนี้นะ ตอนนี้นะคำถามว่าจะได้เงินช่วงต่อไปเท่าไหร่เนี่ยนะ
เมื่อไหร่
คำตอบนะรัฐบาลพร้อมก็พร้อมพร้อมกู้ สองอาทิตย์ไปแล้ว นะพร้อมกู้รัฐบาลเนี่ยท่านรัฐมนตรีคลังเลยพร้อมเซ็นทุกอย่าง ปัญหาคืออะไรฮะมีขบวนการไปขัดขวางไม่ให้แบงค์ให้กู้ นะเรากู้ไม่ได้จนถึงวันนี้เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ผมไม่อยากทราบว่ามีกระบวนการขัดขวาง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังจะพูดต่อ
อ่าเดี๋ยวฟังท่านหน่อย
พูดต่อ
ฟังท่านหน่อยนะ
จะพูดต่อจะพูดต่อ
ให้พูดต่อ
จะเอาข้าวคืนแล้วที่ท่านบอกว่าถ้าชาวนาเลิกสร้างหรืออะไรก็จะเอาข้าวคืนก็จะเอาข้าว
เดี๋ยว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 ขอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปตรงนู้น เอาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
ผมว่าถ้าท่านอ้างว่ามีกระบวนการขัดขวางผมผมหมดปัญญา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่พี่น้องครับเดี๋ยวนะ เมื่อได้ได้ได้เมื่อเมื่อได้มาคุยกันแล้วอดใจนิดนึงนะครับอดใจรับรับฟังให้มันมันครบขั้นตอนครบครบไอ้นี่ก่อนเชิญเชิญครับ
ขออนุญาตต่อนะ ผมกำลังจะชวนท่านนี่แหละ ไปช่วยกันคุยกับธนาคาร รัฐบาลพร้อมกู้
รัฐบาล
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ของชาวนานะครับที่จะมาคุย
หน้าที่ของรัฐบาลมีหน้าที่เอาเงินมาให้ผม
ผมว่างี้ดีกว่าถ้าท่านทำไม่ได้ท่านลาออกไปดีกว่าแล้วให้คนอื่นมาทำดีกว่าครับ เพราะท่านอ้าง
นะครับ
ถ้าท่านอ้างว่า
ขอให้ยกมือทีละคนครับถ้าคุยอย่างนี้ไม่รู้เรื่องแน่ได้คุยทุกคน ร้อนหน่อยไม่เป็นไรพี่ว่าเลยคนแรกอยู่หัวเสา เอาว่ามา
จะให้ไปคุยกับกกตอะไรเนี่ยผมไม่รู้กฎหมายนะครับแต่ที่ท่านพูดในสื่อทีวีท่านบอกว่าจะคืนข้าวโอเคผมยอมรับข้าวคืนครับผมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตันยี่สิบเอ็ดเกียนผมขอรับคืน พร้อมเมื่อไหร่ผมจะมีของผมเลยตาช่างผมจะมาขอรับข้าวคืนในเมื่อถ้ารัฐบาลพึ่งไม่ได้ผมก็เป็นคนเลือกณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นคนมาผมเป็นเสื้อแดงนะผมเป็นคนเลือกท่านมาแล้วพี่น้องของผมเนี่ยครับจะตายอยู่แล้วลูกเมียนี่จะแยกตายหมดแล้วเช้ามาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทะเลาะกับกันทะเลาะกับลูกเมียก่อนเพราะไม่มีจะกินไงครับ ผมเลือกว่าท่านมาเนี่ยเพื่อเพื่ออะไรและท่านมาเป็นคนพูดบอกว่าท่านจะคืนข้าวให้ผมโอเคครับผมผมเอ้าเนี่ยท่านก็ยังบอก
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ไอ้เรื่องคืนข้าวเนี่ยนะอยากเรียนอย่างนี้เป็นข้อเสนอจากผู้แทนเกษตรกรจากเกษตรกรไม่เคยคิดที่จะคืนนะจำนำแล้วเราเป็นหนี้เราต้องจ่ายท่านอันนี้ธรรมดา แต่ว่าถ้าถ้า ทางชาวนาตัวแทนเกษตรเกษตรกรอยากจะขอข้าวคืน เราก็ยินดีนะคือก็ยินดี เดี๋ยวเราก็ขอชื่อไปแล้วเดี๋ยวก็จะจัดการดำเนินการถ้าท่านจะขอคืนนะเราเราเนี่ยอยากจะให้เงิน แต่ว่าทำไงอ่ะ
หนึ่ง ผมเนี่ยได้ประชุมกับโรงสีอะไรต่างๆเนี่ยข้าวคืนก็ไม่มีแล้วครับท่าน ข้าวเปลือกก็ไม่มีแล้ว นะฮะท่านจะเอาตรงไหนมาคืน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นข้อ
ครับสรุปอย่างนี้นะครับผมมองแล้วว่าไม่จบ อยากจะได้ชัดเจนว่า
ฟังชาวนาชาวนาจะตายกันอยู่แล้วนะครับ
ได้เมื่อไหร่ อยากจะสรุป
เดี๋ยวนะ
ถ้าตอนนี้ชาวนาขายข้าวเกียนละห้าพัน
คงไม่ได้ได้คำตอบก็คือไม่ได้คำตอบแหละเพราะฉะนั้นผมให้ท่านหรือจะสะดวกหรือไม่สะดวกไปชี้แจงกับพี่น้องผมแล้วกันนะสำหรับผมขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ในขณะที่เงินเก่ายังไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นคือชาวนาเนี่ย ทั้งห้าภาคนะครับยี่สิบกว่าจังหวัดต้องการคำตอบว่ารัฐบาลนี้จะจ่ายให้เมื่อไหร่
มันจะถูกจะแพงขายให้พอใช้หนี้ชาวนาไปประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะผมไม่อยากจะเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องท่านก็บอกว่าตอนนี้ท่านรัฐบาลเป็นเป็นรัฐบาลรักษาการ ไม่มีอำนาจเต็มท่านทำยังไงก็ได้ให้มันมีอำนาจเต็มนาทีสิครับด่วนๆเลยเลือกตั้งมันก็ไปไม่รอดอีกกี่เดือนท่านทำยังไงก็ได้ที่ท่านมีอำนาจผมขอร้องนะครับ จริง
ๆขออนุญาตครับนิดนึงครับ
ช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ให้ไปพูดธนาคาร ก็ไม่ให้ มันออกก็ออกไป ไปก็ไม่ออกก็ออก
เราพร้อมที่จะ
นี่แหละครับ
ครับ
กู้เงินตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนแต่เนื่องจากว่า
เห็นไหมฮะ ก็เจรจากันไม่จบ
พอคุณณัฐวุฒิเป็นฝ่ายเริ่มพูดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมดูนะฮะ ดูนะฮะ พอคุณณัฐวุฒิเริ่มพูดปุ๊บชาวนาก็เริ่มลุกขึ้นออก เพราะว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยพูดเหมือนกับที่ รองนายกนิวัฒน์ธำรงพยายามจะพูด
ครับ
ใช่
เราพร้อมกู้แล้วแต่มันมีขบวนการขัดขวางไม่ให้เรากู้เท่านั้นแหละเห็นไหมฮะ
อืม
เท่านั้นแหละ เพราะว่าชาวนาเขาติดตามข่าวนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่า ท่านพร้อมจะมาหาเงินตอนนี้นะฮะแล้วมันมีขบวนการอะไรมาอย่างที่ท่านจะไปอ้างกับพี่น้องชาวนา คือเขาติดค้างเงินมาเนี่ยห้าเดือนเป็นอย่างต่ำ
อืม
ใช่ไหมฮะ พูดก็พูดเถอะถ้าคุณนิวัฒน์ธำรงกำลังจะบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมของกปปสมีส่วน ทำให้กู้เงินไม่ได้เนี่ยนะฮะเขาเพิ่งชุมนุมมาสามเดือน
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกท่านเนี่ยไม่หาเงินมาให้เขาเขาติดกันมาเนี่ยนะฮะ
ใช่
คือเก็บใบประทวนไว้ที่บ้านเนี่ยนะครับมาไม่น้อยกว่าห้าเดือนแล้ว
อืม
พอท่านเริ่มว่ามันมีกระบวนการขัดขวางไม่ให้เรากู้เราพร้อมกู้มาสองสัปดาห์แล้วนะฮะ ชาวนาก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว
ครับ
อืม
แล้วคุณณัฐวุฒิก็ยังพูดแบบเดิมอีกเขาก็เลยลุก ที่สุดแล้ว ก็เลยคุณณัฐวุฒิก็เลยหน้าหงายพอลุกจนหมดเลย
ใช่
ลุกจนหมดเลยถือว่าเป็นการจบการเจรจาที่ล้มเหลวในวันนี้เลยนะ